ทางสื่อกัมพูชาเองเขาบอกว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบต่อเรื่องของเอกภาพอาเซียนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับทางด้านของเว็บไซต์สำนักข่าว Cambodia Net ของกัมพูชาเขามีการระบุแบบนี้ครับว่าความตึงเครียดแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาปะทุขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมกำลังเป็นภัยคุกคาม ต่อประชาคมสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะครับที่บอกว่ามีอายุ ห้าสิบแปด ปีแล้วก็เพิ่มความกังวลว่าความเป็นปรปักษ์ที่ยืดเยื้ออาจบ่อนทำลายเสถียรภาพของภูมิภาคที่สร้างสมมาด้วยความยากลำบากนะครับนอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าในช่วงตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาอาเซียนได้มุ่งผลักดันวิสัยทัศน์ของการเป็นหนึ่งประชาคมแต่เมื่อสองประเทศสมาชิกหมายถึงไทยและกัมพูชาเนี่ยมีการยิงปืนใหญ่ใส่กันหลักการไม่แทรกแซงกลับทำให้อาเซียนเป็นอัมพาตไม่สามารถดำเนินอะไรได้อย่างเด็ดขาดและเสี่ยงทำลายภาพลักษณ์ครอบครัวที่เป็นเอกภาพด้วย ในขณะที่รัฐบาลพนมเปญยื่นเรื่องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนฝ่ายไทยยังยืนยันว่าควรแก้ไขปัญหาแบบทวิภาคีด้วยกรอบความร่วมมือของอาเซียนเช่นสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และกฎบัตรอาเซียนที่ยังไร้ประสิทธิภาพ ขณะที่นักวิเคราะห์ก็เตือนนะครับว่า ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอาจทำให้ชื่อเสียงของอาเซียนในฐานะเขตสันติภาพและเสถียรภาพต้องมัวหมองตลอดจนสร้างข้อกังขาต่อความสามารถของอาเซียนในการปกป้องประชาคมการเมืองความมั่นคงและรักษาความเชื่อมั่นของนักลงทุนขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่าความวุ่นวายที่ยืดเยื้อยังอาจชะลอความก้าวหน้าของภูมิภาคและเปิดโอกาสให้อำนาจภายนอกใช้ประโยชน์จากความแตกแยกภายในได้ บอกว่าวิกฤตครั้งนี้ได้จุดประกายการถกเถียงใหม่เกี่ยวกับความสามารถของอาเซียนในการจัดการความขัดแย้งหากไร้กลไกที่แข็งแกร่งขึ้นนักวิเคราะห์ชี้ว่าอาเซียนเสี่ยงสูญเสียความชอบธรรมในฐานะศูนย์กลางของความมั่นคงภูมิภาคแต่บางฝ่ายกลับมองว่าความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาอาจเป็นสัญญาณเตือนให้อาเซียนเร่งเสริมสร้างสถาบันและย้ำพันธกิจในการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติ สื่อกัมพูชาเขาก็ทิ้งท้ายนะครับว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยควรหยิบยกขึ้นมาหารือในที่ประชุมสุดยอดอาเซียนซึ่งเตรียมจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซียในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าด้วยนี่สื่อของกัมพูชาเขาก็มีการทำรายงานนี้ขึ้นมานะฮะ
ค่ะ